ของเหตุคาร์บอมที่ปัตตานีนะครับซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกหลายรายเมื่อวานนี้หน่วยความมั่นคงเจ้าหน้าที่รายงานนะครับว่าหนึ่งในคนร้ายที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามรถกระบะคาร์บอมนะครับไปจอดไว้ที่หน้าโรงแรมเซาท์เทิร์นวิลส์ปัตตานีเนี่ยก่อนจะจุดชนวนระเบิดจนมีผู้เสียชีวิตนะครับก็คือนายอับดุลเราะสาแมเนื่องจากว่ามีพยานชี้ยืนยันว่าเห็นบุคคลที่ขับมอเตอร์ไซค์ในคืนเกิดเหตุตรงกับภาพจากแฟ้มประวัติคดีความมั่นคงในพื้นที่เลยสำหรับนายอับดุลเราะนะครับถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายจับคดีความมั่นคงแล้วสามหมายขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีส่วนคนร้ายที่ขับรถกระบะคาร์บอมที่ไปขโมยมานั้นตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานหากตรงตามข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ก็จะยื่นขออนุมัติหมายจับทั้งสองคนทันทีเรื่องนี้ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาก็บอกนะครับว่ากำชับทุกพื้นที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยยังคงเน้นที่สถานที่ราชการสถานบันเทิงเพราะว่ายังมีรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบเตรียมจะก่อเหตุด้วยจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ประกอบระเบิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีคำเตือนช่วงปลายเดือนสิงหาถึงต้นเดือนกันยายนด้วยเนี่ยนะคะ ว่าอาจจะมีคนร้ายแฝงตัวก่อเหตุร้ายขึ้นระลอกใหญ่ค่ะ เพราะว่าจะไปตรงกับวันครบรอบวันสถาปนาขบวนการแนวร่วมเพื่อเอกราชแห่งปัตตานีหรือว่าเบอร์ซาตูนะคะ แล้ว สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยตรงกับวันชาติมาเลเซียด้วยค่ะ ปกติทุกๆปีก็มักจะมีการก่อเหตุที่แสดงเป็นสัญลักษณ์บางอย่างอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ค่ะ